สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับเครื่องทะลวงท่องูเหล็กนะครับรุ่น A1 A75 นะครับตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับที่พัฒนามาจากตัวรุ่น GQ-75 นะครับตัวนี้ โครงสร้างทุกอย่างการทำงานเหมือนกันหมดนะครับแต่แตกต่างกันตรงที่กำลังมอเตอร์นะครับ มาดูของอุปกรณ์ของแถมกันก่อนนะครับอุปกรณ์ของแถมก็จะมีถุงมือหนัง1คู่นะครับอันนี้จะเป็นถุงมือ ที่เขาเอาไว้เชื่อมเหล็กนะครับจะเป็นหนังแท้นะครับ ดูเก็บผ้านะครับเป็นหนัง อันนี้จะเป็นกล่องเก็บหัวทะลวงนะครับหัวทะลวงก็คือตัวนี้ อันนี้เป็นกล่องเก็บ เวลาใช้งานจริงๆเราก็เอามาห้อยตรงนี้ได้นะครับป้องกันการหายนะครับ มีทั้งหมด8หัวนะครับใช้งานตามต้องการอันนี้เป็นถังเก็บ ชุดทะลวง8 มิลก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ยาว5 เมตรนะครับตัวนี้ยาว5 เมตรดึงมายาว5 เมตรนะครับ ลวด ขนาด16 มิลนะครับยาว18 เมตร40นะครับมีทั้งหมด8เส้นต่อกันนะครับตัวนี้จะมีข้อต่อนะครับ มีข้อต่อให้ ต่อกันไปเลือกใช้ทีละเส้นนะครับเวลาใช้งาน <coughs> โครงสร้างนะครับสวิตช์จะอยู่ด้านนี้นะครับสวิตช์อยู่ด้านนี้ ด้านหลังนะครับ เป็นเหล็กนะครับโครงสร้างเหล็ก reverse forward off off ตรงกลางนะครับสวิตช์แข็งแรงนะครับ แข็งแรงนะครับ คันโยกก็แข็งแรงง่ายนะครับอันนี้ไม่แตกนะครับพลาสติก แข็งขึ้นรูปนะครับ ดูโครงสร้างนะครับมาดูสเปคเครื่องครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น ใช้ไฟบ้านปกติ220โวลต์นะครับ ความเร็ว speed อยู่ที่400รอบนะครับสามารถทะลวงท่อได้ตั้งแต่20 มิลถึง100 มิลหรือ ตั้งแต่ท่อ6หุนนะครับถึงท่อ4นิ้วนะครับตัวเครื่องนะครับ สามารถทะลวงท่อได้นะครับ ท่านใดที่ดูคลิปแล้วนะครับสนใจติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ 0917985975 นะครับ หรือ ID Line 1178 best shopping นะครับ ขอย้ำนะครับตัวนี้เป็นกำลังมอเตอร์620 วัตต์นะครับ620 วัตต์ รุ่นเดิมรุ่น GQ-75 กำลังมอเตอร์อยู่ที่390 วัตต์นะครับตัวนี้อัปเกรดขึ้นมานะครับแรงกว่า นะครับ โอเคสวัสดีครับผม